ผ่านสมการ exponential กันแล้ว สิ่งที่ต้องคุยกันก็คือสมการ exponential อสมการ expo เช่นอะไรเอ่ย เช่น สาม ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งน้อยกว่า สาม ยกกำลัง ห้า เอ็กซ์ ลบเจ็ด สม ประโยคนี้อยู่ในรูปของ exponential ใช่ไหมครับ ตัวแปรของเรา x เป็นเลขชี้กำลังงั้น ประโยคนี้อยู่ในรูป exponential และประโยคนี้เป็นอะไรครับ เป็นอสมการ วิธีการแก้ครับ จำได้ไหมครับ exponential อยู่ในรูปของ a กำลัง x ถูกไหมครับ ทีนี้เจ้าตัว a เนี่ย ในกรณี exponential เนี่ย ฐานเนี่ย เราเคยคุยกันแล้วคือต้องมากกว่า ศูนย์ และอะไรครับ และไม่เท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าครูก้องเขียนเส้นจำนวนของตัวฐาน a นี่เส้นจำนวนของ a นะ นี่ศูนย์แล้วก็นี่หนึ่ง เส้นจำนวนจะเป็นยังไงครับ ของฐาน a มากกว่าศูนย์ต้องโปร่งถูกไหมครับ ไม่มีเท่ากับนี่มากกว่าศูนย์และไม่เท่ากับหนึ่ง ไปเรื่อยๆ งั้นถ้าหนูดูให้ดี a เนี่ยจะถูกแบ่งเป็นสองส่วน ก็คือส่วนนี้กับส่วนนี้ ส่วนนี้คืออะไรครับ น้อยกว่าหนึ่ง ส่วนนี้คือมากกว่าหนึ่ง แต่มากกว่าศูนย์นี่เรารู้อยู่เต็มอกอยู่แล้ว ฐานของ exponential และ logarithm ต้องมากกว่าศูนย์ อันนี้ตั้งไว้เลยนะมากกว่าศูนย์ งั้นครูก้องต่อไปจะพูดว่า a จะแบ่งเป็นสองส่วนคือ a น้อยกว่าหนึ่งกับ a มากกว่าหนึ่ง ได้นะคะ ได้นะ ส่วนมากกว่าศูนย์รู้อยู่แก่ใจแล้วนะครับ วิธีการแก้สมการ exponential ง่ายนิดเดียวครับ เมื่อเซตให้ด้านซ้ายมีพจน์เดียวด้านขวามีพจน์เดียวเรียบร้อยแล้ว และฐานเท่ากัน เวลาจะแก้ให้ปลดฐานทิ้ง ปลดฐานทิ้ง ถ้าฐานมันมากกว่าอะไรครับ ถ้าฐานมันมากกว่าหนึ่ง ถ้าฐานมันมากกว่าหนึ่ง ปลดฐานทิ้งเครื่องหมายยังคงเหมือนเดิม นั่นคือจะได้ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เครื่องหมายเหมือนเดิมคือน้อยกว่า ห้า เอ็กซ์ ลบเจ็ด ปลดฐาน ในการปลดฐาน ถ้าฐานมากกว่าหนึ่ง เครื่องหมายเป็นไงครับ เครื่องหมายอสมการเป็นไงจ๊ะ คงเดิม แต่ถ้าฐานของเราน้อยกว่าหนึ่ง แต่หนูต้องรู้ว่าต้องมากกว่าศูนย์นะ หนูต้องรู้นะว่าฐานมันต้องมากกว่าศูนย์อยู่แล้ว แต่ตอนนี้เราเอาหนึ่งเป็นตัวตั้งก่อนจะได้พูดง่ายๆ นั่นคือฐานน้อยกว่าหนึ่ง เวลาปลดฐานออกเครื่องหมายอสมการเป็นไงครับ เปลี่ยน เครื่องหมายอสมการ เปลี่ยนตรงข้าม มาดูอีกหน้าหนึ่งเขียนไม่พอ ยกตัวอย่างเช่นครูก้องเขียน หนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลัง สาม เอ็กซ์ ลบห้า มากกว่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ ลบสาม ก่อนปลดต้องเขียนเป็นพจน์ด้านเป็นเลขยกกำลังพจน์เดียวด้านซ้ายเลขยกกำลังพจน์เดียวด้านขวาต้องหนึ่งพจน์หนึ่งพจน์นะถึงจะปลดได้นะครับถ้ามีบวกลบพจน์อื่นปลดไม่ได้นะครับต้องทำให้เหลือพจน์เดียวก่อนนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ปลดฐานทิ้งครับ ฐานเป็นไงครับฐานมันน้อยกว่าหนึ่งถูกไหมฐานน้อยกว่าหนึ่งปุ๊บเครื่องหมายเป็นไงเอ่ยก็เปลี่ยนจากมากกว่าเท่ากับเป็นอะไรครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ แล้วเลขชี้กำลังมา แล้วแก้ต่อได้ไหมได้ก็ได้เป็นอะไรครับ x น้อยกว่าเท่ากับสองใช่ไหมคะนี่ก็คือคำตอบแล้ว แค่นี้เอง ได้ไหม ถ้าจะแก้ตรงนี้ต่อได้ไหมคะ ได้เป็นอะไรครับลบ สาม เอ็กซ์ ถ้าจะแก้ต่อนะ ถ้าจะแก้ต่อตรงนี้ลบ สาม เอ็กซ์ น้อยกว่าอะไรครับ น้อยกว่าลบแปด ทำลบ ให้กลายเป็นบวกเอาลบสามมาหารถูกไหมครับได้ x เอาลบสามมาหารถ้าย้ายไปแล้วเกิดการหารการคูณแล้วตัวย้ายเป็นลบเครื่องหมายต้องเปลี่ยนก็มากกว่าอะไรครับแปดส่วนสามแค่นี้เองยากไหม สรุปขั้นตอนในการแก้อสมการ exponential ทำไงคะ ปลดฐาน ก่อนปลดฐานต้องทำยังไงครับให้ด้านซ้ายมีพจน์เดียวด้านขวามีพจน์เดียวที่ฐานเหมือนกัน เมื่อปลดฐานแล้วเครื่องหมายอสมการเปลี่ยนไม่เปลี่ยนต้องดูที่ไหนคะต้องดูที่ฐาน ถ้าฐานมากกว่าหนึ่งเครื่องหมายอสมการคงเดิมถ้าฐานน้อยกว่าหนึ่งเครื่องหมายอสมการเปลี่ยนตรงข้ามหลังจากนั้นก็แก้ อสมการต่อ คอนเซ็ปต์มีแค่นี้เอง เล็กใช่ไหมคะเชิญค่ะ อันที่ข้อที่หนึ่ง หน้าร้อยหกสิบเจ็ด โจทย์มีมาให้ว่าหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลัง x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ บวกแปด น้อยกว่าหนึ่งส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลัง x บวกสิบสอง ในข้อนี้เป็นอะไรคะเป็นอสมการ exponential ทีนี้จะปลดฐานเลยได้ไหมคะ ก็เช็คก่อนเฮ้ยด้านซ้ายมีพจน์เดียวด้านขวามีพจน์เดียวแล้วใช่ไหมคะแต่ตรงนี้ยังปลดฐานไม่ได้ทำไมคะเพราะฐานมันยังคงไม่เท่ากันสามารถทำให้ฐานเท่ากันได้ไหมเนาะ หนึ่งส่วนสี่คืออะไรจ๊ะ หนึ่งส่วนสี่คือหนึ่งส่วนสองทั้งหมดกำลังสองถูกไหมครับ งั้นจัดรูปใหม่เราจะได้เป็นอะไรครับ หนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลัง x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ บวกแปดน้อยกว่าอะไรคะ หนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังตรงนี้มันซ้อนกันอยู่ใช่ไหมครับ มันซ้อนมันยกกำลังซ้อนอยู่ใช่ไหมครับก็ต้องเอาสองไปคูณเลขชี้กำลังที่ซ้อนอยู่ก็ได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวกอะไรครับบวกยี่สิบสี่ ฐานเท่ากันแล้วใช่ไหมคะปลดได้หรือยังคะ ปลดได้แล้ว ตอนปลดฐานที่เราปลดเป็นไงคะมากกว่าหนึ่งหรือน้อยกว่าหนึ่งคะ น้อยกว่าหนึ่งนั่นหมายความว่าเครื่องหมายอสมการจะต้องเปลี่ยนไปตรงข้ามคือน้อยกว่าเปลี่ยนเป็นมากกว่าแล้วเอาเลขชี้กำลังมาตั้งเป็นอสมการ เพราะเราปลดฐานทิ้งไปแล้ว แก้ได้ไหมอสมการนี้ สอง เอ็กซ์ กับ สอง เอ็กซ์ หักล้างกันหมดไหมคะ หมด ได้เป็นอะไรคะ x กำลังสอง มากกว่าเท่าไหร่คะสิบหกใช่ไหม หนูทำอย่างนี้ได้ไหม x มากกว่าบวกลบสี่ได้ไหมไม่ได้นะคะผิดทันทีนะคะอย่างนี้ อย่างนี้ใช้ได้เฉพาะอะไรครับสมการ แต่ถ้าเป็นอสมการต้องจัดให้อยู่ในรูปวงเล็บคูณกันแล้วศูนย์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นต้องย้ายไปข้างเดียวกันแล้วแยกวงเล็บได้เป็นอะไรครับ ลบสิบหกมากกว่าศูนย์แยกสองวงเล็บเป็นอะไรครับ เป็น x x แล้วก็อะไรเอ่ย ลบสี่บวกสี่ถูกไหมคะ ค่าวิกฤตคืออะไรเอ่ยค่าวิกฤตคือค่าที่ทำให้วงเล็บค่าของตัวแปรที่ทำให้วงเล็บมันเป็นศูนย์งั้นค่าวิกฤตตรงนี้คือสี่ค่าวิกฤตตรงนี้คือลบสี่ถูกไหมครับนำค่าวิกฤตไปทำยังไงครับเขียนบนเส้นจำนวนถูกไหมครับ มีอะไรบ้างลบสี่กับสี่ถูกไหมครับทางขวาสุดเป็นอะไรจ๊ะเป็นบวกแล้วก็ลบแล้วก็บวกเลือกช่วงไหนคะมากกว่าศูนย์ มากกว่าศูนย์คือบวกงั้นเลือกช่วงบวกแต่มีเท่ากับไหม ไม่มีงั้นเลือกช่วงบวกขอบเปิดถูกไหมครับเลือกช่วงบวกขอบเปิด ช่วงบวกขอบเปิดนี่คือคำตอบ เขียนเป็นเขียนเป็นช่วงได้ไหมได้ งั้น x เท่ากับเท่าไหร่ครับถ้าเขียนเป็นช่วงเพราะฉะนั้น x เปิดอะไรครับลบ infinite จนถึงอะไรเอ่ยจนถึงเปิดลบสี่ union กับเปิดสี่จนถึงอะไรครับ infinite ได้ไหมจ๊ะ มีสงสัยตรงไหนบ้างไหมจ๊ะ โอเคนะคะ ตามสงสัยตรงไหนบ้างไหมคะน้องขา ไม่นะคะ